คุณผู้ชมครับหลังจากที่เผชิญเสียงคัดค้านและก็ยกระดับการชุมนุมมานานแล้ววันนี้โครงการจะนะเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมถูกพับเก็บลงชั่วคราวนะครับคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงยืนยันว่าโครงการนี้ถือว่าผิดมติของคณะรัฐมนตรีนะครับ
มติครม.เคยระบุเอาไว้ค่ะว่าให้สอบต.ร่วมกับสภาพัฒน์ไปศึกษาโครงการนี้ก่อน แต่สอบต.กลับไปเดินหน้าโครงการโดยที่สภาพัฒน์ยังไม่ได้มีส่วนร่วมในการศึกษา เท่ากับว่าอาจจะต้องกลับไปนับหนึ่งโครงการนี้กันใหม่นะคะ
โครงการนี้เปลี่ยนตัวคนเจรจามาแล้วสองคนนะครับฝ่ายค้านเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็หยิบขึ้นมาอภิปรายพาดพิงคนในคณะรัฐมนตรีไปเกี่ยวข้องกับปัญหาการรวบรวมที่ดินแล้วปัญหานี้ถูกนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.วันนี้ครับแต่ก็ยังเป็นเพียงการชะลอยังไม่ถึงกับชัดเจนว่าจะยุติโครงการครับ
อุตสาหกรรมที่ชนะเนี่ยมันเป็นเรื่องของโครงการที่เราได้จัดตั้งขึ้นมานะมันมีหลายโครงการด้วยกันในหลายพื้นที่ด้วยกันตามนโยบายของเราที่จะแก้ปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ภาคใต้ของเราในสามจังหวัดและสี่อำเภอของสงขลาโครงการจะนะเป็นโครงการหนึ่งในโครงการเหล่านั้น เพราะนั้นก็ต้องไปทบทวนดูวันนี้ไม่ใช่ว่าจะยุติหรือไม่ยุตินะวันนี้ก็ได้แต่งตั้งกรรมการคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีเมืองต้นโครงการเมืองต้นแบบของอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาไปแล้วนะครับก็ต้องหาวิธีการดำเนินการว่าจะทำยังไงให้มันเกิดขึ้นได้
ถ้าฟังจาก ถ้อยแถลงของนายกรัฐมนตรีก็คือยังไม่ยุติโครงการนี้นะครับขึ้นอยู่กับการทำงานของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่ตั้งขึ้นมา นายกได้ย้ำถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนและสอดคล้องกับนโยบายแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้แต่จะทุจริตเกิดขึ้นหรือไม่จะต้องไปตรวจสอบตามกระบวนการ ส่วนร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าในฐานะประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงครับวันนี้น่าจะได้รายงานต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหลังจากคณะอนุกรรมการสองคณะเห็นควรให้ยุติโครงการไว้เป็นการชั่วคราว
ในเรื่องปัญหาของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับ
โดยเหตุที่การดำเนินโครงการขัดต่อมติครม.มติครม.ในกำหนดเงื่อนไขให้สอบต.จะต้องไปศึกษาโครงการร่วมกับสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.หรือว่าสภาพัฒน์นะครับแต่มีคำยอมรับจากนายดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒน์เนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้สภาพัฒน์ไม่ได้มีส่วนร่วมในการเดินหน้าโครงการเนื่องจากไม่ได้รับการแจ้งประสานและปฏิเสธที่จะร่วมศึกษาโครงการแต่จะทำหน้าที่เพียงแค่กำกับการศึกษาเท่านั้นครับ
ก็เป็น